ร้อยตำรวจโทสุมิตรไตรเกิดครับ รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางปูสายตรวจก็ได้ปฏิบัติหน้าที่
คุณตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์ออกตรวจก็ปกติดีครับ โอ้โหซอยแคบนิดเดียว เอาเฮ้ยมีรถสวนอีกจะสวนกันก็ไม่ได้ครับแคบไปยังไงอะ
พี่คันนั้นมันขับกินเลนมาจอดดีไหม
เฮ้ยขับสวนไปเหอะมันเห็นเราเดี๋ยวมันก็หลบ
เฮ้ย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 หลบเหอะมันหลับครับมันหลับในวัดใจกับมันไม่ได้นะครับมันหลับหลับสนิทด้วย
เฮ้ยพี่มันไม่หลบอ่ะ
เฮ้ย ขับสวนไปเหอะมันใกล้เราเดี๋ยวมันก็หลบ
เฮ้ยจะถึงแล้วพี่เอาไงเนี่ย
เฮ้ยวัดใจกับมันเลยเดี๋ยวมันก็หลบ
เฮ้ยอย่าวัดใจกับมันมันหลับมันไม่หลบหรอก ล่วงน้ำเลยโอ้โหไหววอดลงไปแล้ว
อุ้ย
เอามันตื่น
หลับในเหรอวะเนี่ย อุ้ยดีนะที่ไม่ตกน้ำ
เออเอ็งอะไม่ตกแต่ทางเนี้ยตกโว้ย โอ้โหไอ้หลับตำรวจที่ตกไปทั้งสองคนเนี่ยมันยังไม่รู้ว่าแต่คุณตำรวจงานนี้ดวงแย่เลยดันไปวัดใจกับคนหลับเนี่ยนะ
มอเตอร์ไซค์ก็มาอีกคันหนึ่ง จังหวะผ่านมาในจุดนั้นก็ทำให้สายตรวจรถจักรยานยนต์เสียหลัก ตกลงไปในบ่อจมน้ำไม่ได้อยู่ช่วยอะไรก็ไปเลย
ขอขอบคุณร้อยตำรวจโทสุมิตรไทยเกิดรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.บางปูจังหวัดสมุทรปราการเจ้าของเรื่องหลับในสวนเลน